เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับคู่ชิงแชมป์ว่างรุ่น126 ปอนด์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาตินะครับไก่ป่า พ.วิเศษยิม กับไคโตะ ว.วันชัยครับ คู่นี้นี่โอ้โหถ้าเจอกันเมืองไทยก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ แฟนมวยถูกใจแล้วครับคู่นี้แต่วันนี้มาเจอกันในบ้านเกิดของไคโตะเลยนะครับที่นาโงย่าครับ เป็นมวยชกสนุกด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะไก่ป่านั้นประเภทชนอยู่แล้วนะครับออกแข้งต่อยหมัดแรงครับ
เจาะยางมาครับไคโตะไก่ป่าทีบยอดอกคืน ไม่ยอมกันครับ ยกแรก เจาะยางเข้าไปไก่ป่าดีแข้งซ้ายท่อนแขนคืน
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับไคโตะไก่ป่าก็ปักหลักนะครับไม่หนีนะครับแล้วก็มีโต้ตลอด ขวากับขวาครับมวยคู่นี้ มีเจาะยางโอ้โห ดูนะครับไก่ป่าก็มีหมัดขวานะครับดักทิ่มตรงๆเหมือนกัน แลกกันแบบเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับออกเบียดเข้าไปสู้กัน ไคโตะนี่ไฟหลังก็ชนะ เฉียบขาดปอพงสว่างนะครับที่เวทีมวยรังสิต
โอ้
โอ้โห
หมัดมาแล้ว
เกี่ยวได้แล้วก็มีหมัดขวาทิ่มตรงๆไปเลยครับ ไก่ป่านี่มีแข้งนะครับคอยสกัดเอาไว้
ชนชนจ้องจ้องครับ ออกกัน หนักๆแรงๆทักทายครับจิ้มซ้ายไปครับหมัดหน้าของไคโตะไก่ป่าถีบคืนครับ มาสิ ค่อนข้างระมัดระวังแล้วครับ ไม่กล้าผิวหลามทั้งคู่ครับไคโตะเองก็ไม่ได้ย่ามใจครับแม้ว่าวันนี้จะชกในบ้านตัวเองก็ตาม
ไก่ป่าโต้แรงๆเหมือนกันนะครับหมัดโอ้แม่นด้วย ดูว่าคู่นี้ใครพลาดนี่มีสิทธิ์หล่นได้ทั้งคู่เลยครับอาวุธแรงด้วยกันไคโตะเปิดเกมขยับเข้าไป มีตีนซ้ายหน้าไก่ป่ายังไม่รีบร้อนเลยครับคุมเกมไว้ก่อน ค่อยๆขยับ
ฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาครับ
นี่แหละครับแข้งขวา
แม่เข้าตำราครับถีบซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ไคโตะมีโมโหหรือเปล่าสับเข้าไปครับเจาะยางบังได้ทันครับไก่ป่าไม่ยอมให้เตะแล้วครับ
หมัดซ้ายหน้านี่แย่เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ ดูกันนะครับคู่มวยคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับ ศึกวันชัยบวกศึกมวยเด็ด789นะครับ
เอาละครับแข้งขวาไก่ป่าไคโตะสับขวาเจาะยางคืน
ไก่ป่านี่เดินขยับโอ้โหไคโตะก็มีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกกันอยู่ตลอดนะครับอยู่ที่ว่าใครจะแม่นกว่าใครแล้วครับมวยคู่นี้
แข้งซ้ายครับไคโตะถีบซ้ายหน้าเหมือนกัน แม่ยกนี้นี่พอระฆังเก้งมานี่ดู มีความสดชื่นกันทั้งคู่ครับนี่ครับ กระปี้กระเป๋ามีความแคล่วคล่องว่องไวเดี๋ยวดูครับอาวุธยังไม่เน้นครับ เน้นโยกสร้างจังหวะครับเตะซ้ายเจาะยางเข้าไปโอ้ ฮุกซ้ายครับแม่ต่อยได้แน่นครับไก่ป่าดีว่าโดนไม่เต็ม
ไคโตเองก็มีเตะเจาะยางสลับไก่ป่าเริ่มจะ ลุยแล้วนะครับตามสไตล์เลยนะครับหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็หมัดขวานี่บวก โอ้โหแข้งขวาสวยๆเอาไคโตะขยับเข้าไปมีตีนซ้ายหน้าเหมือนกัน
ไม่ยอมครับทีต่อที
เกมการชกนี่แลกกันสนุกแล้วครับ ค่อยๆขยับนะครับ ไก่ป่าก็ นี่นะครับปักหลักแรกคอยบวกอยู่ไคโตะเริ่มจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดินขยับเลยนะครับมีแข้งมีหมัดมีลูกเตะเจาะยางโอ้ฮุกซ้ายไก่ป่าสวยแล้วครับหมัดนี้ ไคโตะโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดน
แม่ชกคล้ายๆกันเลยครับมวยคู่นี้ครับ
ชิงกันออกนะครับใครจะแม่นกว่ากัน
โอ้โหแต่ว่าเห็นหมัดไก่ป่าแล้วครับบังลี น่ากลัวเลยทีเดียวครับ มาเป็นชุดด้วย ไม่แปลกครับที่นักมวยในแคมป์ของเพชรยินดีชั่วโมงนี้ครับจะมีการต่อยหมัดที่ดีขึ้นมาครับ เพราะตั้งแต่พี่เติ้ลครับมนัสบุญจำนงเข้าไปดูแลการฟิตซ้อมในเรื่องของการต่อยหมัดบังลี นักมวยเพชรยินดีต่อยหมัดดีทุกคนเลยนะหลังๆเนี่ย
เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการต่อยหมัด โอ้ดูเอานี่นะครับเกี่ยวเข้าไปจิ้มท้อง เอาเกมนี้เบียด ฮุกซ้ายนี่ทำได้ดีนะครับทำผลงานได้ดีเลย ครับไก่ป่าเอาไคโตะก็ไม่สนแล้วครับยังคงเดินตลอดเหมือนเดิม ขยับเข้าไปออกแข้งขวา
ยังไม่เข้าครับไก่ป่าถีบไปก่อนแก้เขินคิดอะไรไม่ออกถีบไปอีกทีนึงเอา
ไคโตะนี่ก็คอยปัดเอาไว้แล้วก็เบียด เข้าหา มาดูนะครับไอ้โอ้ดูจังหวะการล็อก
นี่เอาเจาะยางเข้าไปไก่ป่าแข้งขวาคืน แม่ดูช้าครับวันนี้
วันนี้ดูไม่ดูเหมือนไฟที่ผ่านมานะครับไฟก่อนๆนะครับแต่เท่านั้นนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ ดูว่าไก่ป่าจะเร็วกว่าด้วยนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อใน เดือดเร้าใจมากขึ้นแล้วครับเอาเดินเร็วขึ้นเลยนะครับ ไคโตะ โอ้โหเจาะยางเจ็บๆมีหมัดมีศอกนี่แหละครับเบียดกันโอ้ทางเดียวกันนี่ไก่ป่าก็คอยค้ำโอ้ยจิ้มหมัดขวาเข้าไปเอาโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนไคโตะโดนเหมือนกันไก่ป่าขยับออกซ้าย โอ้โห แข้งขวามาแล้วครับ
เกมเปิดแล้วครับบังลีแบบนี้ครับไคโตะ
แลกกันสนุกแล้วครับต
ลุกีไล่เอาโหนเอาเท่ครับลูกนี้ไม่เอาแต้ม ลุยต่อครับไคโตะแม่ช่วงพักยกไปนี่เหมือนได้ยาดีมาครับออกมานี่ดูคึกคักเลยครับแต่ว่าไก่ป่าวันนี้ลูกถีบดีมากครับบังลี
ดูว่าไม่ตกใจด้วยนะครับแล้วก็นิ่งมีโต้ตลอดนะครับไก่ป่า ลูกถีบนี่จะสร้างปัญหากับไคโตะพอสมควรแล้วครับ
เนี่ยครับยืนนิ่งๆถีบอย่างเดียวเลย
เบียดเข้าไปขยับเข้าไป ปังโอ้โหหมัดขวามาเหมือนกัน
เอา ไอ
วงใน นี่อาชีพแล้วนะครับ
เสียบคืนดิเอา
เมื่อก่อนนี่ไคโตะนี่ไหนไม่เป็นรองนะแต่ว่าระยะหลัง มาอาศัยลูกเตะต่อยแรงๆแล้วครับ
ลุยเข้าไปครับไคโตะ ว.วันชัย ไก่ป่าครับ ตั้งรับจังหวะสอง โยกเตะซ้ายก่อนครับไคโตะ ไก่ป่าซ้ายคืนเอาซ้ายมาซ้ายกลับแทงคืนเดียว
โอ้วงในนี่ชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าไก่ป่านี่ได้เปรียบนะครับจังหวะการล็อกการปล้ำ ตีได้เจ็บๆกว่า
แต่งตัวไม่นานครับวันนี้ไก่ป่าวงใน
ไคโตะต้องพยายามเบียดเข้าไปนี่นะครับจะเน้นลำตัวเป็นพิเศษโอ้โหพอทำได้นี่เสียงเชียร์มาเลยครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านแล้วครับ
วงนอกมีลูกถีบ
จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า หมุนไปเรื่อยนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับแล้วก็ไม่หนีด้วย ไก่ป่า หมัดฮุกซ้ายลูกถีบ
โอ้โหหมัดขวา แม่สิ่งที่เห็นชัดเจน วันนี้คือหมัดของไก่ป่าทำได้ดีครับ ทำเอาไคโตะนี่อึดอัดเลยครับ
ดูว่าจะหลากหลายด้วยนะครับไก่ป่าวันนี้อาวุธมวยนี่หลากหลายเลย เอาละครับมาดูนะครับว่าจะเบียดได้ขนาดไหนนะครับ ไก่ป่านี่อยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวนะครับไม่ยุบไม่ย่นไม่หมดนี่ดูว่าไคโตะก็จะเหนื่อยนะครับมาตรงนี้
ใกล้ๆครับไคโตะไก่ป่าขวาไคโตะทิ่มหมัดไปที่ลำตัวแล้วก็หัก ว่าเหลี่ยมดูเหมือนจะดีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับไก่ป่าเก๋ากว่าครับลี
ดูว่าพลิกเหลี่ยมนิดเดียวนะครับแข้งขวา
โอ้โหขวา
โอ้โห
โอ้อึดอัดแทนไคโตะครับวันนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ไก่ป่าจะได้เปรียบนะครับมาดูกันยกที่ 4 ไคโตะจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับยกนี้น่าจะเห็นอะไรกันแล้วนะครับจะเร่งได้หรือไม่ได้ มาดูที่วงในนะเบียดปล้ำ ไอ้ โอ้โห มีตีสู้ตลอดนะครับ ไอ้ ดูจังหวะการจับนี่จะแข็งแรงกว่าครับไก่ป่า
แม่ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันของไคโตะครับจังหวะออกจังหวะทำจังหวะรับจังหวะโต้ ไม่เป็นใจให้เขาเลยครับแม่ พยายามแล้วครับเดี๋ยวดูครับ เมื่อไหร่ที่ความพยายามยังไม่สูญสิ้นโอกาสก็ยังมีเสมอเอาดูถ้าไก่ป่าทำแบบนี้ครับโอกาสจะมีไหม บางลีถึงกับช็อต feel ไปเลยครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับก็พยายามเร่งอยู่แต่วันนี้ไก่ป่านี่มานิ่งด้วยนะครับไม่มีตกใจแล้วก็โต้เจ็บๆทั้งนั้นอาศัยเหลี่ยมนี่หักเข้าไปบิดล้มเข้าไปหลายๆครั้งนี่
โอ้
เรี่ยวแรงก็จะลดหายไปได้นะครับนักมวย
ไคโตะพยายามจะแก้พยายามจะเร่งครับแต่ว่ายิ่งแก้ยิ่งเร่งก็เหมือนยิ่งยุ่งยิ่งวุ่นไปหมดครับ
ไม่ยอมนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับออกอาวุธได้จริงครับแต่มันไม่เข้าอ่ะ จังหวะก็ช้ากว่าเอาต่อยได้ลุ้น ดูครับไก่ป่าลูกถีบวันนี้ครับแม่ เหลือกินเหลือใช้ครับ เอาจิ้มท้องได้เอาจิ้มท้องท้องแดงแล้วมึงเลยไก่ป่า
ต้องจิ้มตัดกำลังให้ได้นะครับแต่ไก่ป่าไม่ยุบอย่างเดียวนี่โอ้โหดูแล้วไคโตะลำบากแล้วละครับมาถึงตอนนี้ไก่ป่าคุมไว้ได้หมดเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้
เอาเสียบ
หมุนไปเรื่อย โอ้โหเกมการชก เบียดกันสนุกเลยแล้วครับ แต่ว่าเป็นทางไก่ป่าที่แม่นกว่าเร็วกว่า
โอ้ย
ออกอาวุธได้น้ำได้เนื้อกว่าครับ
โอ้โหเอาแลกกันเข้าไป แม่มาถึงตรงนี้เมื่อสักครู่นี้บางยามวยละหมาดบางลีนักพากย์มวยเด็ด789ของเราเพราะว่าเวทีนี้เขาเคยมาเสียแชมป์โลกเยาวชน WBC ครับ ให้กับนักชกญี่ปุ่นครับวันนั้นแพ้นอกยก8เขาบอกว่าจำได้
เอาละครับเบียดเบียดเข้าไป พยายามจะแทง โอ้โห นี่นะครับนิ่งจริงๆนะวันนี้ไก่ป่า
โอ้โหต้องบอกว่ามาแบบละเมียดเลยแหละครับยิ่งกว่าละเอียดครับวันนี้ แม่ทำทรงไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้ครับเก็บทุกเม็ดครับนี่ครับ เน้นทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันบังลี
ดูนะครับว่าเพื่อนกันนะบนเวทีก็ต้องชกกันแล้วครับคู่นี้
อะไรอ่ะ ขอยืมคำกุ้ยช่ายมาใช้นะคำนี้ชอบมาก เน้นทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเข่าลอยไปดิไฟนิก
เอาอย่ายุบอย่าย่นนะครับ
กัดฟันเอา
ดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาเหมือนกันเลยครับไคโตะเบียดเข้าไป
เสียบ
โอ้ไก่ป่าก็ตีไปเรื่อยคุมไปเรื่อย
เอาไคโตะยังไม่หยุด ยังไม่หยุดก็ต้องไปให้สุดครับเอาดันเข้าเชือกตีได้ไหมไก่ป่าทั้งไล่ทั้งล็อกทั้งกดแขนปวดหัวไปหมดแล้วครับพักกินยาพาราก่อนเดี๋ยวยกหน้ามาตามกันต่อ สมาคมกีฬา muaythai นานาชาติไก่ป่า พ.วิเศษยิมฝ่ายแดงครับจากประเทศไทยกับไคโตะ ว.วันชัยฝ่ายน้ำเงินเอาแล้วครับไคโตะยกสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายกับสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำให้ได้น็อกเท่านั้นเอาหมัดอย่างเดียว ลุยเข้าไป1 2 1 2 3 4เอาแล้วครับบังลีมาแบบนี้ได้ลุ้นได้เสียวครับ ไก่ป่าตกใจหรือเปล่า วงในนี่ครับตั้งไว้ศอกพยายามมาครับไคโตะ โอ้โห แม่ก่อนหน้านี้อาจจะดูอื่นๆครับแต่ว่ายกนี้นี่ดูดีเลยครับไคโตะ เร่งเข้ามาต่อยท้องไปที่ลำตัวเน้นลำตัวเอาเน้นลำตัวมาต่อยท้องอย่างเดียวครับไคโตะแต่ว่าโดนเตะซ้ายเข้าไปที่ชายโครงขึ้นเหมือนกันเอาเตะกับหมัดแลกกันคนละตีนคนละหมัดโอ้โห
แลกกันไม่มีใครยอมใครแล้วครับตอนนี้พยายามจะเร่งนะครับรู้นะครับไคโตะสถานการณ์เป็นรองพยายามจะเบียดโอ้ไก่ป่าก็ปล้ำแล้วก็เด้งตีเอาไว้ครับ ดูนะครับกาดไม่ตกเลยนะครับรู้นะครับ
โอ้ยต่อยท้อง
จิ้มท้องโอ้ ยกนี้พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่
เอาครับหมัดกับแข้งบังลีไคโตนีต้องบอกว่ายอมลงทุนแล้วครับ ยอมโดนเตะด้วยนะแข้งครับแต่ว่าเขาเนี่ยแลกด้วยหมัดที่ต่อยไปที่ลำตัวครับ
แต่ว่าไก่ป่า
วัดกันเลย
ไม่ยุบไม่ย่นด้วยแล้วก็ไม่ตกใจนะครับ ดูนะครับ
โอ้ เข้าลอยไปดิเอา
เบียดเข้าไป
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
งัดเข้ามาทุกรูปแบบแล้วล่ะครับโอ้โห
มา
แต่ว่ามาโดนกดเอาไว้แบบนี้ครับ
ถึงแม้ว่า ถ้าเกมจบแล้วไคโตะไม่ได้รับการชูมือก็ต้องชื่นชมแล้วครับยกนี้นี่ มาทำเต็มที่จริงๆครับ ต่อยท้องไปดิเอา อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าเพราะเขาบอกภรรยามาดูครั้งแรกด้วยบาง เพราะว่าเพิ่งแต่งงานไปเมื่อต้นปีโอ้ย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 ต่อยท้องเอาขวางไคโตะเกี่ยวแล้วต่อยท้องไก่ป่ายังไงครับต้องล็อกไว้ก่อนโอ้โห
โอ้ย ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับโอ้โหโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเร่งได้หรือเปล่า ไก่ป่านี่ก็ออกอาการยุบย่นในเหมือนกัน ดูนะครับพยายามจะฮึดแต่ว่าไก่ป่านี่มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้
เอาดิ
มาดูวงในโอ้โห
โคมโอ้โห
สถานการณ์ โดนพลิกล้มไปอีกนะครับ เรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยไปทั้งคู่แต่ว่า ไคโตะยกในบ้านไม่ยอมง่ายๆเลยครับ
เข่าลอย ไป
มีฮึดตลอด
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับ ภาพเข็มขัดคาดเอวนี่คงจะชัดเจนแล้วครับว่าจะอยู่ที่ไหนครับแต่ว่าไคโตะ ยังไม่ถึงโอ้ยต่อยท้องโอ้ยโอ้ยยังดิเอายังเข้าไปต่อยท้องไก่ป่ากัดฟันแต่ขวาบังลี
เข้าแล้วครับพยายามจะเล่นอย่างเต็มที่นะครับผลสุดท้ายโอ้ยเสียเกียร์
ช่วยหน่อย ต่อยท้องไปอีก
โอ้โห
โอ้โห
เบียดเข้าไปชุดนี้นะครับต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับ
試合
ครบ 5 ยกไปแล้วนะครับ
สุดจริงๆครับมา
これより判定に入ります。
ภาพที่สวยงามครับ โอ้โห เล่นจัดหนักทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันครับมานี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ก็ซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันครับ13 เหรียญครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตครับไคโตะกับไก่ป่า โอ้โหเป็น5 ยกคุณภาพจริงๆครับวันนี้ มา บรรยากาศที่นาโกย่าคองเกสตอนนี้นี่เงียบสนิทครับเพราะว่าแฟนมวยเจ้าถิ่นชาวญี่ปุ่นตอนนี้นี่ คงจะ เดาออกแล้วครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครครับที่ได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้ไปครับ ก็ต้องบอกไว้เลยครับว่า สมศักดิ์ศรีสมราคาครับนี่คือ
判定の結果をお伝えいたします。
ศึกวันชัยมวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ครับบวกมวยเด็ด 789
ジャッジソンマイ49対48、ジャッジナルンチョン
คะแนนที่1 ครับ 49-48 ครับ
49 対47、ジャッジマット49 対47、以上
49-47 คะแนนที่2 ครับ 49-47 คะแนนที่3 ครับ
3 対0 をもちまして、
และผู้ชนะ คือ
勝者赤コーナーガイパー
แดง ไก่ป่าพอวิเศษยิม
ポービセットジム。
แชมป์คนใหม่ครับมากระชากได้ถึงถิ่นเลยครับ ไก่ป่าพอวิเศษยิมครับเอาชนะคะแนนไคโตะบวันชัยครับ
勝ちましたガイパー選手、
แย่งแชมป์
見事
สหพันธ์กีฬามวยไทยนานาชาติไปครับ
IFSA 世界フェザー級タイトルを獲得いたしました。
สหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติ เป็นไงบังลีวางไม้แล้ว
勝ちましたガイパー選手には
โอ้โหก็เรียกว่าสู้กันสมศักดิ์ศรีแล้วครับ
勝利者トロフィーが最初に贈られます。
แพ้ชนะนี่ก็ได้รับเสียงปรบมือแล้วครับไคโตะ
また勝利者